วัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคุณพัฒน์ ศรีบุญเรืองครับ บทที่ 2 ภูผา รู้จักคำนำเรื่อง ภูผาพ่อแม่หาให้ได้ดีใจดูแลรัก ภูผา ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจได้ดูแลใบบัว ใบโบกใบบัวรักภูผา พ่อแม่รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผารักพ่อรักแม่รักใบโบก รักใบบัว ใบโบกใบบัว รักภูผา รักพ่อรักแม่ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านพยัญชนะ กอไก่ อ่านว่ากอ จอจาน อ่านว่าจอ ดอชฎา อ่านว่าดอ ตอประตัก อ่านว่าตอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ บอใบไม้ อ่านว่าบอ ปอปลา อ่านว่าปอ ออ่าง อ่านว่าอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ สอเสือ อ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ งองู อ่านว่างอ พอพาน อ่านว่าพอ พอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่ารอ อ่านเลขไทย หนึ่งหนึ่ง อ่านว่าหนึ่ง หนึ่งสองสอง อ่านว่าสอง หนึ่งสองสามสาม อ่านว่าสาม หนึ่งสองสามสี่สี่ อ่านว่าสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้า อ่านว่าห้า